หลังจากนั้นก็เริ่มกำไรจากพอร์ตแล้ว
เริ่มมาจากพอร์ตแล้วก็กลับมาเล่น margin ใหม่เพราะผมคิดว่า ตอนนี้ควรจะต้องใช้ margin แล้วเพราะว่า
อืม
คือหุ้นมัน turnaround สมมติเรามีเงินบาทหนึ่งเราเล่นได้2บาทเนี่ย
อืม
แล้วถ้าหุ้นขึ้น 10% เราไม่ได้กำไร 10% เรากำไร 20% เลย
อืม
งั้นผมก็เลยกลับมาเล่น margin ใหม่ก็ ทำให้แบบเราสร้างพอร์ตได้เร็วขึ้นโชคดีเมื่อ 5 ปีที่แล้วผมไปซื้อหุ้นตัวหนึ่งคือหุ้นไทยพาณิชย์นิวยอร์กไลฟ์ประกันชีวิตชื่อในสมัยนั้นนะครับแต่ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นชื่อไทยพาณิชย์ประกันชีวิต
ครับ อืม อืม
เมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยผมซื้อหุ้นตัวนี้ที่ราคา 6-70 บาทเอง
อืม
แล้วก็ตอนนั้นผมซื้อได้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ซึ่งแปลกเป็นอะไรที่แปลกใจมากเพราะว่าช่วงเมื่อ 5 ปีที่แล้วหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่ไม่มี liquidity ไม่มีสภาพคล่องเลยไม่มีคนสนใจ
ไม่มีใครสนใจเลย อืม ใช่ผมกำลังจะถามทำไมถึงเข้าไป
คือผมมองอย่างนี้ว่าเมื่อ 5 ปีที่แล้วผมมองว่า มันมีธุรกิจอะไรที่น่าสนใจบ้างผมก็มาลองไล่ดูว่าธุรกิจประกันชีวิตนี่น่าสนใจเพราะว่า1ตอนเมื่อ 5 ปีที่แล้วคนไทยทำประกันชีวิตแค่ 19% ขณะที่เมื่อ
อืม
5 ปีที่แล้วเนี่ยคนญี่ปุ่นทำประกันชีวิตตั้ง100 กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นผมมองว่าโอ้โหโอกาสที่เราคนไทยจะทำประกันชีวิตเท่าคนญี่ปุ่น
อืม
100% มีเป็นไปได้แน่นอน
อืม
ถ้าจาก 19 เป็น 100% นี่หมายถึงว่าต้องโตขึ้น 500 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ
อืม
คือเป็นการเติบโตที่สูงมากและผมก็ มองว่าเนี่ยโอกาสการเติบโตของธุรกิจเนี่ยดีแต่นี่มีหุ้นบริษัทไหนที่อยู่ในกลุ่มนี้ที่อยู่ในตลาดทรัพย์เพราะว่าณตอนสมัยนั้นมีแค่ตัวเดียวคือบริษัทไทยพาณิชย์นิวยอร์กไลฟ์ประกันชีวิตผมก็เลยเอาดึงหุ้นบริษัทนี้มาศึกษา
อืม อืม อืม
มาดูโอ้ผลประกอบการเขาโตขึ้นมาตลอดเลยนะ
อืม
ตั้งแต่ที่ไทยพาณิชย์เข้ามาถือหุ้นใหญ่แล้วก็ตอนหลังไปดึงเอานิวยอร์กไลฟ์จากอเมริกามาถือหุ้นร่วมกันแล้วก็เขาก็มีแบบได้โน้ตฮาวที่ในการบริหารจัดการ
นิวยอร์กไลฟ์ อืม อ่า
ทำธุรกิจในประกันชีวิตเนี่ย
ผมจำได้ตอนนั้นคุณโดนัลด์คาร์ดีเนี่ยเขามาเป็นกรรมการผู้จัดการ
ใช่ครับ จะเป็น ใช่ครับ
ของที่นี่
ของที่นี่ใช่เขา
ครับผมอืม
มาตัวแทนมาจากนิวยอร์กไลฟ์
อืม
พอมาบริหารจัดการปรากฏว่าโอ้ธุรกิจพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเขาเป็นเจ้าแรกที่ทำ bancassurance
ครับ
ในประเทศไทยเนี่ยแบงก์ไทยพาณิชย์เป็นเจ้าแรกที่ทำ bancassurance กับตัวไทยพาณิชย์นิวยอร์กไลฟ์
อืม ครับ
แล้วก็แบงก์อื่นก็ค่อยตามกันมางั้น
อืม
เขาเป็นเจ้าแล้วก็ได้แชร์ตรงส่วนนี้ค่อนข้างเยอะ
อืม
การเติบโตของเบี้ยรับของเขาเนี่ยโตขึ้นทุกปี
อืม
กำไรเขาโตขึ้นทุกปีเชื่อไหมครับว่าปี
อืม
2008 ตอนที่เกิดวิกฤต Lehman Brothers Hamburger Crisis เนี่ย เขาเป็นบริษัท หนึ่งในไม่กี่บริษัทเองที่มีกำไรเติบโต
อืม
แล้วนอกจากกำไรเติบโตไม่ธรรมดาก็เติบโตขึ้น
ครับ อืม
49% ตอนปีที่เกิดวิกฤตทั่วโลกประเทศไทยหลายบริษัทนี่ผลประกอบการแย่ลงอาจจะแบบว่าบางบริษัทอาจจะกำไรลดลงบางบริษัทขาดทุนด้วยซ้ำแต่บริษัทนี้กำไรโตขึ้นและโตขึ้นเกือบ
อืม
50%
อืม
เราเห็นความแข็งแกร่งของบริษัทนี้แล้วว่าบริษัทเนี่ยเราเลือกตัวถูกแล้วเราเลือกตัว winner ของเราถูกต้องแล้ว
อืม
แล้วก็ ทราบไหมครับว่าหลังจากที่ผมซื้อไป ถือไปแค่ 3 ปีกว่า หุ้นจากราคา 6-70 บาท ขึ้นไปสูงสุด 600 กว่าบาท
อืม
แค่ 3 ปีกว่าเองนะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นแล้วพอผ่านมาเมื่อปีที่แล้ว ปรากฏว่ามีข่าวว่านิวยอร์กไลฟ์อเมริกาเนี่ยเขาขายหุ้นที่เขาถืออยู่เนี่ยให้กับทางไทยพาณิชย์
อืม อืม
แล้วก็ขายทั้งหมด คือเดิมเนี่ยบริษัทนี้ถือหุ้นใหญ่โดยไทยพาณิชย์เนี่ย 47%กว่า
อืม
นิวยอร์กไลฟ์ 47%กว่า แล้วก็รายย่อย 5%กว่า
ครับ
แล้วนี้เขาเอาเงินเอา 47%กว่าของนิวยอร์กไลฟ์มาขายให้กับไทยพาณิชย์ทีนี้
อืม
ราคาที่ตกลงกันเนี่ยราคาแค่ 200 กว่าบาทเอง
ครับ
ตลาดก็เลยตกใจ ตอนนั้นตลาด <laughs> ไม่อยู่ที่แถว 500 กว่าพอเจอข่าวที่ตุ้มลงมาเหลือ 300 ต้นๆเลย ผมก็
เป็นยังไงอะในฐานะของนักลงทุน
ครับ
ณวันนั้นเฮ้ยมาขายตอนนี้แล้วตกใจขายตามเลยไหมฮะหรือว่ายังไงฮะกำไรเยอะแล้วนี่
มา คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ขึ้นไป600 กว่าเนี่ยผมมีขายออกไปบางส่วนแล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลย
อืม
โชคพอดีเกิดข่าวนี้ขึ้นมา ผมก็เป็นโชคดี ผมก็เลยซื้อกลับ เพราะว่าตรงหน้า
อืม
400 กว่าถึง 300 กว่าเนี่ยผมก็ซื้อกลับมาเรื่อยๆ
อ่ะ
ก็เลยกลายว่าเราขายได้ราคาค่อนข้างสูง แล้วก็ได้ซื้อกลับราคาค่อนข้างต่ำ
ครับ
แต่ผมก็บอกคนทั่วไปว่าคุณตกใจอะไรมันเป็นการขายหุ้นระหว่างผู้ถือหุ้นใหญ่ 2 ราย
อืม
ไอตัวรายย่อยเนี่ยที่ถือ 5% กว่าก็ 5% กว่าเหมือนเดิมที่จะเปลี่ยนจากว่าเดิมเนี่ย47 47%กว่า เป็นการเป็นว่าแบงก์ไทยพาณิชย์ถือ 94% กว่ารายย่อย 5% กว่า
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะว่า ตัวรายย่อยที่เขาถือ 5% กว่าก็เท่าเดิม คือเขาเป็นการเปลี่ยนมือระหว่างรายใหญ่เท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นข่าวต่างๆเวลาเรา inform มันเข้ามาเนี่ยรับรู้ว่าเข้ามาเราควรคิดและวิเคราะห์ให้มันชัดเจน
ครับ ใช่ครับ
มองไปถึงอนาคตของธุรกิจของบริษัทด้วยว่ามันยังเติบโตได้หรือเปล่าบางคนบอกเอ้ามีการขายบริษัทแสดงบริษัทไม่ค่อยดีสิไม่ใช่
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับเห็นไหมถ้าเราวิเคราะห์ให้ดีกลับแบบว่าเป็น ข่าวอย่างนี้กลายเป็นโอกาส ซึ่งเราจะหาไม่ได้บ่อยนักที่จะได้ซื้อของดีในราคาถูกนึกออกไหมฮะและอย่างหนึ่งคปภ.เองเนี่ยเขาสนับสนุนให้บริษัทพวกประกันภัยประกันชีวิตเนี่ย
อืม อืม
มาจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ด้วยซ้ำไป
อืม
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทุกบริษัทประกันภัยและประกันชีวิตจะต้องเป็นบริษัทจำกัดมหาชน
ครับ
ผมเชื่อว่าในขั้นตอนต่อไปเขาคงจะกระตุ้นให้บริษัทประกันภัยและประกันชีวิตเนี่ยเข้ามาจดทะเบียนในตลาดทรัพย์แล้วอย่างหนึ่งก็ Market Cap ของตัวบริษัทไทยพาณิชย์ประกันชีวิตณปัจจุบันเนี่ยหลายหมื่นล้านบาท
อืม อืม
นโยบายของตลาดทรัพย์พยายามจะเพิ่มมูลค่า
ครับ
Market Cap ของตลาดคงจะไม่
อืม
delist หุ้นที่แบบ Market Cap ใหญ่สักขนาดนี้หลายหมื่นล้านออกไป
อืม ผมถามกันตรงๆเลยฮะณวันนี้เนี่ยหุ้นในดวงใจของคุณกิติชัยนั่นก็คือหุ้นประกันชีวิตใช่หรือไม่
ใช่ครับ เพราะว่าในพอร์ตผมปัจจุบันเนี่ยหุ้นที่ถืออยู่ส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้นประกันชีวิต
ครับ
คือนอกจากตัวไทยพาณิชย์ประกันชีวิตแล้วก็มีกรุงเทพประกันชีวิตอีกตัวหนึ่ง
ครับผม
แต่ปัจจุบันเนี่ย ความที่ราคาตัวไทยพาณิชย์ประกันชีวิตนี่ขึ้นมาพอสมควรแล้วขณะนี้ราคากรุงเทพประกันชีวิตเนี่ยยังถือว่าขึ้นมาน้อย
อืม อืม
ก็เลยผมก็เลยตอนนี้ในพอร์ตเนี่ย จะถือหุ้นกรุงเทพประกันชีวิตมากกว่า คือต่างบริษัทสองบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทที่ดีทั้งคู่อยู่ในอุตสาหกรรมที่ดี
อืม
แต่ทีนี้มาเปรียบเทียบกันว่าตัว กรุงเทพประกันชีวิตเนี่ยได้เปรียบตัวไทยพาณิชย์ประกันชีวิตอยู่ในหลาย ๆ เรื่อง อย่างเช่นกรณีที่หนึ่งคือ
อืม
ตัวกรุงเทพประกันชีวิตเป็นหุ้นประกันตัวเดียวเลย ที่อยู่ใน
อืม
Set 50ซึ่งมันก็จะอยู่ในเรดาร์ของนักลงทุนสถาบันในประเทศและต่างประเทศ
อ๋อ คือมันมีสภาพคล่องมากกว่าหน่อยนึงเพราะฉะนั้นเลยได้อยู่
มันเป็นสภาพคล่องมากกว่า ครับแล้วบางพวกกองทุนที่ตั้งขึ้นมาที่แบบว่าอิงกับ
ครับ
Set 50 ก็จะต้องซื้อหุ้นตัวนี้เข้าไปในพอร์ต อันนี้ข้อที่ 1 ข้อที่
อืม ครับ
2 เมื่อ 31 พฤษภาคมมอร์แกนสแตนเล่เอาจัดให้เอาตัวหุ้นกรุงเทพประกันชีวิตหรือ BLA เนี่ยเข้าไปเป็นหนึ่งในหุ้น ในกลุ่ม MSCI Thailand แล้วก็
อ่า
เขาเข้าไปอยู่ในอีกหมวดหนึ่งคือ MSCI Global Small Cap งั้นมันก็หมายว่าหุ้นตัวนี้มันก็จะไปอยู่ในเรดาร์ของนักลงทุนสถาบันต่างประเทศละ
อืม อืม
จากเดิมเขาอาจจะไม่รู้จักหรือไม่เคยเห็นพอมอร์แกนสแตนเล่เลือกหุ้นตัวนี้เข้ามาอยู่ในสองหมวดนี้ ก็ทำให้แบบว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขาก็จะเริ่มให้ความสนใจ
อืม
โอกาสที่จะเข้ามาในลงทุนหุ้นตัวพวกนี้ก็มีสูง แล้วก็มีกองทุนต่างประเทศหลายหลายกองที่เขาอิงกับ MSCI เพราะฉะนั้นเขาจะลงทุนตาม MSCI ก็มี เพราะฉะนั้นหุ้นกรุงเทพประกันชีวิตก็จะมีโอกาสที่กองทุนเหล่านี้จะเข้ามาซื้อถือหุ้น
อืมแน่นอนการวิเคราะห์ธุรกิจมันแตกต่างกับเรื่องของจังหวะการซื้อหุ้นต้องทำอะไรฮะต้องถึงขั้นทำการบ้านดูมูลค่าเหมาะสม
จริง ๆ ควรจะทำงั้น
หรือมูลค่าที่ไม่ลด
จริง ๆเพราะเราควรจะดูมูลค่าเหมาะสมว่าหุ้นแต่ละตัวที่เราจะซื้อเนี่ยมันควรอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้ามันราคามันต่ำกว่าราคาที่เราคำนวณได้เยอะนะ
ครับ อืม อืม
สมมติสัก 20% ขึ้นไปเนี่ย
อืม
นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเริ่มซื้อละ
ครับอืม
ไม่ว่าหุ้นมันจะขึ้นมาเยอะแล้วก็ตาม แต่ถ้ามันยังต่ำกว่าราคาที่มูลค่าที่เหมาะสมเนี่ย 20% ขึ้นไปนี่คุณต้องทยอยซื้อละ
อ๋อ
อย่างหุ้น ย้อนกลับไปที่ไทยพาณิชย์ประกันชีวิตเมื่อผมซื้อเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ตอนที่ผมซื้อ 6-70 บาทเนี่ยหุ้นขึ้นมาเยอะมากเลยนะจาก 10 บาท 11 12 บาท มันขึ้นมา 6-70 บาทนี่มันขึ้นมาตั้ง 6 5 6 7 5 6 5 600%เลยนะแต่ผมก็ยังซื้อ
อืม อืม อืม
เพราะผมคิดว่าเพราะตอนนั้นผมคำนวณได้ว่าราคาเหมาะสมมันอยู่ที่100กว่าบาทอะ
อืม
แล้วมันอยู่ที่6-70 บาท ถึงแม้มันจะขึ้นมาเยอะแล้ว ผมก็ไม่ใส่ใจ ผมก็ซื้อ
ครับราคาเหมาะสมนี่ถ้าเกิดว่าเราคำนวณไม่ได้ไปดูของนักวิเคราะห์ก็ได้
แต่
ได้ไหมฮะ
อาจจะข้อเสียคือว่าอย่างหุ้นตัวไทยพาณิชย์ประกันชีวิตเนี่ยมันไม่มีใครวิเคราะห์เพราะมันสภาพคล่องมันต่ำ
อ๋อไม่มีใครวิเคราะห์ อืม
บางทีอันนี้คุณต้องวิเคราะห์เองอะคุณก็ต้องหาข้อมูลปัจจัยพื้นฐานที่คุณตัวเลขที่คุณที่
อืม อืม
เขาแจ้งตลาดทรัพย์ว่างบการเงิน
อืม
คุณก็ดูย้อนหลังสัก5 ปีสิแล้วคุณก็ลองทำนายดูซิว่าอีก5 ปีข้างหน้ากำไรเขาจะเป็นเท่าไหร่แล้วคุณก็มาคิดย้อนกลับว่าราคาที่จริงที่มันเหมาะสมคุณอยู่เท่าไหร่แล้วคุณก็มาเปรียบเทียบกับราคาปัจจุบันนี้ถ้ามันราคาพอๆกับที่คุณคำนวณว่าเหมาะสม
ครับ อืม
คุณก็อย่าเพิ่งซื้อแสดงว่ามันคุณซื้อไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
อืม
แต่ถ้าราคามันแพงกว่ายิ่งไม่ต้องซื้อใหญ่เลยแต่ถ้ามันคุณคำนวณได้ว่าราคามันต่ำกว่าราคาที่เหมาะสมสัก
อืม
20%เนี่ยคุณจะต้องรีบแหย่เท้าเข้าไปซื้อละ แหย่เข้าไปซื้อก่อน
อืม อืม
นิดหน่อยก่อนแล้วคุณก็ค่อยๆดู อาจจะทยอยซื้อไปเรื่อยๆก็ได้
ครับผมจะเข้าต่อเมื่อ ROE เท่าไหร่ ROA เท่าไหร่
จริงๆผมจะชอบดู
PE เท่าไหร่ EPS เท่าไหร่อย่างไรดูอะไรฮะ
PE มาก จะดู PE เป็นหลักครับ
อือฮึ
ถ้าสมมติการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยอย่างตัว ไทยพาณิชย์ประกันชีวิตเนี่ยยกตัวอย่าง ผมทำ CAGR ย้อนหลัง 6 ปีเนี่ย 6 ปีเนี่ยเขาทำได้ตั้งเกือบ 40% นี่แบบมหัศจรรย์แล้วเพราะว่า
อืม
เรามองเป็นการเติบโตแบบทบต้นด้วยซ้ำเนี่ยขนาดนี้ผมถือว่าโอเคแล้วกระทั่ง
อืม
CPALL ที่แบบเป็นที่ชื่นชอบของนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
ยังโตแค่ประมาณไม่ถึงประมาณเกือบ 30% เองถ้าดูย้อนหลัง 6 ปีนะ
ครับอืม
เพราะฉะนั้น CPALL เนี่ยเทรดที่ PE ประมาณตอนนี้ 36-37 เท่า
อืม
อย่างตัวไทยพาณิชย์ประกันชีวิตเนี่ยเทรดที่ PE ประมาณ 13 เท่าอย่างเงี้ย
อืม
เราจะเห็นเลยว่าความแตกต่าง
เราดูเอาไอ้ตัวของการ growth rate ของมันเนี่ยมาดูเทียบกับ PE
ใช่ครับหรือคุณจะเอา PEG ก็ได้มันก็แบบเทียบกับการเติบโตของอัตราการเติบโตของกำไรด้วย
อ่า PEG PEG ก็คือมันจะมีเรื่องของ growth เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เอามา ยิ่งเพราะยิ่งต่ำก็ยิ่งดีใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ครับ
คุณจะเห็นเลยว่าตัวไทยพาณิชย์ประกันชีวิตเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่คือสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเป็นหุ้นตัวที่ดีที่สุดในตลาดทรัพย์ก็คือตัวนี้แต่ข้อเสียของเขาคือสภาพคล่องต่ำไงเพราะฉะนั้น
อืม อืม
นักลงทุนรายใหญ่เขาจะไม่เข้ากันนักลงทุนสถาบันนักลงทุนต่างชาติก็จะไม่เล่นกัน
อืม อืม อืม
ก็จะมีแต่รายย่อยเล่นกันแต่ว่ามันเป็นหุ้นที่ดีมาก
อืม อืม
แต่ว่ามันก็ยังมีหุ้นที่แบบดีใกล้เคียงกันลงมาก็เป็นกรุงเทพประกันชีวิตมันแบบหุ้นที่แบบมีสภาพคล่องในการซื้อขายมากหน่อยสำหรับรายใหญ่จะเข้ามาก็ซื้อได้
อืม อืม อืม
นักลงทุนสถาบันไม่ว่าในประเทศต่างประเทศเขาก็เข้ามาลงทุนได้เพราะว่าสภาพคล่องมันมีสูงกว่า
อืม อืมอืมตัวของ growth rate มันต้องสักเท่าไหร่นะฮะ ถึงจะน่าเข้า30ขึ้น
คือถ้าจริงๆแล้ว
40ขึ้นแล้วไปเทียบกับ PE ควร
ถ้าสมมติว่า CAGR เนี่ยถ้าสมมติถ้า
เออ
20% ขึ้นไปเนี่ยถือเป็นหุ้นที่พิเศษละ
เออ
เป็นหุ้นที่ไม่ธรรมดาละ
CAGR เออ
ถ้า ย้อนหลังสัก 5-6 ปีนะฮะ แล้วเรามองว่าอนาคตยังจะเป็นอย่างนี้อีกนะมันไม่ใช่ว่าอดีตดีแล้วเดี๋ยวอนาคตไม่มีนะต้องหมายว่าอดีตดีแล้วอนาคตก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ
ครับ
หุ้นพวกนี้เป็นหุ้นที่คุณควรจะ
อืม
ลงทุนแต่ว่านั่นหมายถึงว่าแต่คุณต้องดูราคาด้วยว่าคือหุ้นบางทีมันแบบ CAGR มันสูงการเติบโตของกำไรสูงแต่ว่าราคามันแพงหรือยังแต่ถ้าราคามันยังถูกอยู่เองคุณน่าซื้อแต่ถ้าราคามันแพงไปแล้วเนี่ย
ครับอืม อืม อืม
ผมก็ไม่ซื้อถึงแม้จะดีแค่ไหน
อืม PE ล่ะ
เนี่ย P เป็นตัวบอกไงว่าหุ้นตัวนี้แพงอย่าง
ต้องเท่าไหร่
PE 30 กว่าเท่านี่ผมก็ไม่ซื้อละให้หุ้นวิเศษวิโสแค่ไหนผมก็ไม่ซื้อ
เออ อืม อืมอืมมองกันอย่างนั้นต้องมองสอง
ถ้า 30 แต่ถ้า
อย่างนี้
อยู่ที่ประมาณสัก30 เท่ายังโอเคยังพอไหวอยู่นะแต่ถ้า 35 36 37เนี่ยผมก็จะไม่เอาละ
อืม อืม ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับธุรกิจที่เราจะซื้อด้วยว่าการเติบโตของเขามันเป็นยังไงนะฮะถ้าเกิดว่าเติบโตก้าวกระโดดหน่อย20-30%หน่อยก็อาจจะให้สัก30
ใช่ ใช่ครับ อาจจะ30อาจจะให้ถ้าหุ้น
อ่า
turnaround นะ PE 100ก็ซื้อ
<laughs>
PE 100ก็ซื้อนั่นจริงนะถ้ามัน
เออเออ
เราเริ่มเพราะหุ้น turnaround นี่หมายว่าหุ้นที่มันเน่าสุดๆแล้วแย่สุดๆแล้วมันกำลังฟื้นตัวเนี่ยการเพราะตอนที่เขาฟื้นตัวเนี่ย
อ่า
บางทีแบบ PE อาจจะเป็น100เท่าก็ได้
ครับ
หรือ PE อาจจะคำนวณไม่ได้เพราะมันขาดทุนอยู่แต่เราเริ่มเห็นว่ามันจะฟื้นเนี่ยหุ้นอย่างเงี้ยน่าซื้อถ้าเราไปดูย้อนหลังเนี่ย
อืม อืม
เวลาเราไปดู low กับ high เนี่ย
อืม
บางที low กับ high เนี่ยมันต่างกันแต่ปีพันกว่าเปอร์เซ็นต์ก็มี
ครับ
600-700% ก็มีนี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งหุ้น turnaround อย่างผมก็มีหุ้นตัวหนึ่งที่ผมซื้อไว้เพราะผมเล็งว่าตัวนี้จะเป็นหุ้น
อืม อืม
turnaround เหมือนกัน
อืมอืม
ผมก็จะซื้อหุ้นอย่างนี้ไว้เหมือนกัน
อืมต้องดูสภาวะตลาดด้วย
ก็ดูประกอบแต่ก็ไม่ได้เป็นปัจจัยหลักที่เราจะซื้อไม่ซื้อนะคือเราซื้อหุ้นเราไม่ได้ซื้อตลาด
ครับผม อืมอืมนั่นอืม
เพราะฉะ นั้น ตลาดเราอาจจะดูบ้าง เพียงแต่ว่าถ้าเรามองว่าตลาดมันจะแย่ไปอีกนานอย่างเงี้ยแล้วจะแย่ไปอีกเยอะ
อืม
อย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ต้องรีบซื้อก็ได้
อา
คือแต่ว่าตลาดแบบยังเป็น sideway เป็นอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องสนใจตลาดเราก็ซื้อไปหรือ
อืม
ตลาดอาจจะปรับตัวมาแนวโน้มอาจจะปรับตัวลงนิดหน่อยอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องสนใจตลาดแล้วก็ซื้อ
ครับผม
แต่ถ้าเราคิดว่าตลาดอย่าง1,700ลงมา200อย่างเงี้ยอย่างนั้นเราต้องสนใจเพราะว่าตลาดแล้วว่า
อืม ครับ
มันถ้าจะแย่อีกนาน
<chuckles> คืออะไร
เพราะว่าให้หุ้นดีแค่ไหนมันก็ต้านทานกระแสไม่ได้
เออ
มันก็ต้องลงอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรีบซื้อ
อือฮึ ครับเราเป็นนักลงทุนแบบ VI แล้วมาเอาเทคนิคมาเข้าร่วมดูด้วย
เอาไว้จับ timing ว่าเรา ควรจะซื้อควรจะขายตอนช่วงไหน แล้วก็ราคาที่แนวรับแนวต้าน คือ
อืม
เราสมมติเราคำนวณได้ราคาพื้นฐานว่าราคานี้
ครับ
แล้วเราก็ดูด้วยตรงแถวราคาเนี้ย ถ้าดูทางเทคนิคเนี่ยมันจะมีแนวต้านอยู่แถวเท่าไหร่หรือว่าตรงแนวนี้เราคิดว่าเราจะคิดว่าจะซื้อหุ้นตัวนี้ในช่วงราคาแถวนี้
อืม อืม
แล้วก็เอาเทคนิคมาจับว่าแนวรับมันอยู่แถวเท่าไหร่ เราจะได้รู้ว่าเราควรจะซื้อตรงราคาตรงเท่าไหร่
อืม อืม
แล้วอาจจะดู timing ว่าถ้าสมมติยังมีโอกาสที่จะลงไปอีกบางทีเราก็อาจจะไม่ต้องรีบซื้อ หรืออาจจะซื้อแบบทยอยซื้อไปเรื่อยๆ
อืม อืม
ถ้าเราคิดว่ามันราคามันต่ำกว่าพื้นฐานเยอะๆเนี่ยถึงแม้มันจะหลุดแนวรับเราก็ทยอยซื้อ
เราเห็นว่าถูกแล้ว อืม
เพราะเราไม่รู้ว่าไม่มีใครสามารถที่ไปซื้อ
อืม
catch the bottom หรอก
ต่ำสุด อืม
ต่ำสุดไม่มีใครอ่ะมีสักกี่คนที่จะซื้อได้นี่เราก็ทยอยซื้อก็ได้
วันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ